Climate Week N Y C สองพันยี่สิบห้า เปิดฉากขึ้นแล้ว ท่ามกลางความกังวลที่ทวีความรุนแรงเกี่ยวกับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ งานสำคัญระดับโลกนี้ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในนครนิวยอร์ก ได้กลายเป็นเวทีสำคัญสำหรับผู้นำจากภาครัฐ ธุรกิจ และภาคประชาสังคม เพื่อหารือเกี่ยวกับความท้าทายด้านสภาพภูมิอากาศที่เร่งด่วนที่สุด และนำเสนอแนวทางแก้ไขที่เป็นนวัตกรรม ในปีนี้จุดสนใจหลักอยู่ที่การเร่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด และการลงทุนในเทคโนโลยีที่ยั่งยืน มีการนำเสนอโครงการริเริ่มใหม่ๆ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคอุตสาหกรรม และการปรับตัวต่อผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าถึงแม้จะมีความก้าวหน้า แต่ความพยายามในปัจจุบันยังไม่เพียงพอที่จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ในข้อตกลงปารีส พวกเขาย้ำถึงความจำเป็นในการดำเนินการที่รวดเร็ว และเด็ดขาดมากขึ้น เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และป้องกันผลกระทบที่เลวร้ายที่สุดของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สิ่งที่ต้องจับตาใน Climate Week N Y C สองพันยี่สิบห้า คือการหารือเกี่ยวกับกลไกทางการเงินใหม่ๆ ที่จะสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำในประเทศกำลังพัฒนา และความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการพัฒนาและปรับใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การตัดสินใจและข้อตกลงที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ จะมีผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของโลก และความสามารถของเราในการรับมือกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศ